โอ้ โอ้
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อย นี่วิ่งไปกี่รอบเองเหนื่อยที่เบงเลย
ขอยืดกันว่ะเพื่อน
โอ้ย
วันนี้กูต้องทำอะไรบ้างวะ
อะไรนะ
อยากจะออกกำลังอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อว่ะปกติมึงออกอย่างนี้ทุกเช้าเลยวะ
อ้าวทุกเช้าจริงๆทุกวันก็วิ่งออกกำลังกายยกวงยกเวทไงจริงๆทำได้ทุกวันแหละเพราะว่าว่างไงเพราะว่าว่างไง
ถ้าเกิดกูอยากจะเพิ่มกล้ามอยากจะบิ้วกล้ามแบบเออเออให้มันใหญ่ขึ้น
ให้มันใหญ่ขึ้น คือตอนอยู่ญี่ปุ่นนั้นนะหุ่นดีมาก
เออ
แต่ตอนนี้มึงไม่ได้เลยแต่ตอนนี้มึงไม่ได้เลย
เออกูอยากกูอยากจะกลับมาแล้วกูอยากจะ comeback กูอยากจะ comeback
เอาเลย วิดพื้นวิดพื้นเลยเพื่อนเดี๋ยว train ให้
เดี๋ยว train ให้เหรอ
อ่าวิดพื้น
อย่างงี้ถูกวะ
เฮ้ยลงไปลึกๆหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
เออดีลงอีก
เอ้ย
หนึ่ง
เอ้ย หนึ่งเองเหรอ
เออเออหนึ่งอยู่ลงอีก
หนึ่งอยู่เหรอเอ้ย
หนึ่ง
กูว่ามึงทำให้กูดูดิค่ะวะ
เออ อะ
กูกูทำไม่ถูกว่ะไหนมึงลองทำให้กูดูหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดคลิปให้มึงดู
ไม่เอากูอยากดูมึงทำ
มัน มึงแกล้งไม่รู้ไง
ทำให้เพื่อนดูหน่อย
อ่ากูทำให้มึงดูอะจำไว้นะแมนฝึกแบบกูแล้วมึงจะเก่งแบบกู
ไหนมาดูหน่อยดิ เฮ้ย
ไม่วอร์มยืดก่อนมันต้องยืดหลังก่อนแหม
อ๋ออ๋อ อ่าไหนไหนขอดูทีนึงสวยๆ
เอ๊ลงไปอย่างงี้ปึ๊บขึ้นได้ยังเป็นยัง
อ๋อ เออเป็นแล้วเราขอพักแป๊บนึงว่ะ
เข้าใจว่าเหนื่อยวิ่งมาแล้วมาต่อวิดพื้นมันก็ต้องเหนื่อยปกติโหแม่งอากาศคนดี
เออ วันนี้มึงว่างเหรอวะ
เอาจริงป่ะ
เออ
เออก็ว่างทุกวัน
ก็ว่างทุกวันเหรอทำไมวะ
เออไม่มีงานไม่มีงาน
อ๋อไม่มีงานเหรอ เออว่ายน้ำดีกว่านะวันนี้
ได้กูอยู่กับมึงได้ทั้งวันนะวันเนี้ย
เออเออเออดีดี
เฮ้ย แป๊บนะใครโทรมาวะ เฮ้ย ไอ้ปาร์คพี่กูโทรมาทำไมวะเนี่ย
<coughs>
ฮัลโหล ตอนนี้เหรออยู่คอนโดกูเนี่ยแหละ วันนี้ตอนกลางวันเหรอก็ วันนี้ตอนกลางวันไม่ ก็เนี่ยอยู่ไอแมน ถ่ายงานรีวิวขนมกับน้องหมาก็คือแบบโปโกะนะปังเปี๊ยะสามตัวใช่ไหม คือเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือ เสื้อผ้าลายจุด ตอนบ่ายสอง บ้าจะทันได้ไง เออจะพยายามให้ทันก็ได้ ได้ได้ได้โอเคโอเคอ่าสวัสดีครับ
อะไรวะ
คือกูต้องไป ถ่ายงานรีวิวอาหารหมาวะกูไม่ว่างออกกำลังกายกับมึงแล้ว <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละกูขอร้องมึงเลยได้ปะ
อะไรอีกอะ
คือกูเนี่ยยืมกางเกงพี่มาแล้วตอนนี้มันซักแห้งอยู่
อืม
ต้องไปเอาตอนนี้เพราะจะเอาไปคืนมันข้อที่สองเนี่ยนะกูจะฝากมึงจัดชุดลายจุดให้หน่อยเพราะว่ามันต้องรีวิวอาหารหมาหมาบ้านกูเนี่ยเป็นพันธุ์ดัลเมเชียน
อ่ะฮะ
ทั้งสามตัวเลย
เออ
กูไหว้มึงละกูไหว้มึงละ
มึงให้กูจัดเนี่ยนะ
เออได้ไหมนะเพื่อนเพราะมันไม่ทันต้องไปเอาเกงให้พี่จริงๆ
แล้ว มึงให้กูจัดเนี่ยนะแล้วกูจะจัดถูกเหรอวะเสื้อผ้ามึงอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลยแต่ละอัน
เข้าไปคำคำเน้นแค่ลายจุดหายให้หน่อย
ข้างในหรือข้างนอกหรือยังไงอะ
ได้หมดข้างในกูเป็นลายจุดอยู่แล้ว และอีกข้อหนึ่ง เนื่องจากว่ากูต้องไปออกงานอีเวนต์ตอนเย็น
อ่ะฮะ
ใช่ไหมจัดชุดหล่อๆให้สักชุดได้ไหมวะแบบเป็นชุดที่คือเป็นธีมเนี่ย
โห
Golden Milk เป็นนมกินเพิ่มพลังงานสองชุด
สองชุดเลยเหรอ
ไหวไหม เออ
แล้วงานอีเวนต์มึงมันมันยังไงมันต้อง ชุดมันต้องเป็นสีอะไรมัน formal มันอะไรยังไง
มันมันเป็นธีม Golden Milk อ่ะมึงกูว่ามึงจัดมาเลยสีทองสีขาวสีอะไรแต่ขอเน้นแบบว่ารัดหุ่นนิดหน่อยแบบเน้นต้นแขนต้นขาให้หน่อยโอเคไหม
มันมีธีม โอเคโอเค
โอเคไหมเอ้ยแป๊บนึง
โอเค
อันนี้นี่เอาเอากุญแจไปเลยอ่ะ ฝากด้วยนะ
เฮ้ยมันกุญแจรถเฮ้ยมันกุญแจรถ
อ๋อกูให้มึงผิดขอโทษเอากุญแจคอนโดไป
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
เออฝากด้วย
เฮ้ยแล้วมึงปล่อยกูไว้อย่างงี้นะ
แมน มึงรู้ใจกูช่วยกูเหอะนะขอบคุณมึงมากจริงๆ
เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยวกูเต็มที่แน่กูจัดให้มึงชุดใหญ่แน่เพื่อน เฮ้ย โอ้โห กลัวจำตัวเองไม่ได้วะเนี่ย ผ้าปูเตียงก็สีชมพู อยู่คนเดียวจริงวะเนี่ย มึงให้กูจัดใช่ไหมได้ได้ เดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่เดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่ มาดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างในนี้ โอเค เดี๋ยวเอาเสื้อแรกก่อนดีกว่าชุดแรก ชุดลายจุดไปเที่ยวกับหมาไปถ่ายรีวิวสินค้าให้หมา คนอะไรไม่มีเสื้อยืดเลย ปกติป๊อปปี้แต่งตัวเยอะนะจริงๆแล้วอะเสื้อผงเสื้อผ้ามัน จะทันสมัยตลอดเลย มีแต่เสื้อเชิ้ตเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยลายจุด นี่ก็จุดอยู่นะ วันนี้วางไว้ก่อนดีกว่า เกงยีน ไม่เอาแต่ปกติเขาจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวแฟชั่นมากตอนไปญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นคนที่แบบถ้านัดเก้าโมงก็จะลงมาเก้าครึ่งถ้านัดเก้าครึ่งก็ลงมาสิบครึ่งคือทุกอย่างจะต้องเป๊ะทุกอย่างจะต้องเนี้ยบแต่งตัวจะต้องเยอะตลอด ขาสั้นขาสั้นไม่มีเลยเหรอวะ กับน้องหมา ได้ไหมเนี่ยไม่มีขาสั้นเลยวะ หรือว่าเอาขายาวดีนะ ขาสั้นไม่มีเลยเหรอวะ นี่ก็ลายจุดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนี่สวยกว่านี้อีกแต่เห็นเขาบอกเป็นหมาลายจุดก็ผมว่าลายจุดเนี่ยน่าจะเหมาะเขานะเออตัวนี้ผมว่าก็สวยดีนะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไว้ก่อน ไม่มีขาสั้นเลย ใส่ขายาวแล้วกันป๊อปปี้ ชุดแรกก็ปวดหัวชุดแรกก็ปวดหัว ทำไมไม่จัดเองวะใส่กางเกงอะไรดีวะหรือเป็นสแล็กตรงนี้ ก็ไม่เลวนะผมว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าอยู่คนเดียวหรอกเนี่ยผ้าปูที่นอนสีชมพูเลยเนี่ยนั่งซุกหญิงชัวร์นั่งซุกหญิงชัวร์ เมื่อกี้เหมือนเห็นผมยาวๆอยู่ในแถวเนี้ย ไม่รู้ผมใครลายจริงๆจบเลยแล้วกันแค่นี้หาอ c เซสซอรี่ให้มึงไม่ได้เลยวะกูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อนมึงก็ใส่แค่นี้ไปแล้วกันนะสนุกสนาน ถ่ายรูปกับหมาหมาก็ลายจุดก็ดูน่าจะ match กันผมว่ารองเท้าก็น่าเป็นรองเท้าลำลองลำลอง สบายสบาย ชุดสอง ไปงานอีเวนต์ Golden Milk ตอนเย็น รายละเอียดเขาไม่ได้บอกนะเขาบอกแค่ว่า อยากจะให้โชว์สรีระหน่อย มันจะต้องดูดีขนาดไหนอะเลเวลไหนอะเอาเดี๋ยวลองเลือกสีที่มันที่มันน่าจะใช่ก่อนแล้วกัน golden golden สีน่าจะ feel พวกนี้นะเดี๋ยวลองหาหาดูก่อนดีกว่า น้ำตาลน้ำตาล ทองทองเหลืองเหลืองครีมครีม อ๋อนี่กางเกงสีน้ำตาลนี่ก็ golden เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน ถ้ามึงชุดน้อยอย่างนี้นะกูว่าวันหลังมึงก็ให้ลูกค้าเขาหาเสื้อผ้าให้มึงด้วยเลยไม่ดีกว่าวะเสื้อผ้าก็น้อยยังจะมาให้กูจัดอีกไม่สงสารคนจัดเลยวะไม่สงสารคนจัดเลยวะ เสื้อยืดก็ไม่มีเสื้อยืดขาวอ่ะ เสื้อยืดขาวข้างในอ่ะ แล้วก็อันนี้ไว้ข้างนอกอ่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็พอได้นะ จริงๆอันนี้ก็ไม่แน่นะ อันนี้อาจจะวางไว้ชุดนึงก่อนดีกว่าขอคิดดูก่อนตัวนี้ก็ดูใช้ได้นะจริงๆแล้วจริงตัวนี้ดูเท่ตัวข้างในเมื่อกี้ เออวางไว้ก่อนเนี่ย เซ็กซี่เซ็กซี่ ใส่แม่งตัวนี้เลยอ่ะใส่แม่งตัวเนี้ยตัวเดียวเลยโคตรเซ็กซี่เลย ไม่ต้องใส่อะไรแล้วข้างในเซ็กซี่มึงตอนแรกไปถึงงานมึงก็แบบเปิดๆหน่อยโชว์สรีระเดินโยกเท่ๆหน่อยพอเจอผู้ใหญ่ก็ก็ปิดดิทำไมอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยก็ติดกระดุมดิอ้าวผมก็เรียบร้อยนะอ่ะพอเจอหญิงก็ ก็แหวกหน่อยอ้าวผมผมเซ็กซี่นะเผลอๆตัวเนี้ยแหละจบเลยตัวเนี้ยไม่ต้องใส่กางเกงด้วยผมว่าเนี่ยแค่นี้เลยเนี่ยปิดได้ถึงเป้าเลยเนี่ยอ่ะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็กางเกง ตอนนี้มันหาท่อนล่างไม่ได้ดิจะเอาไงดีวะหรือว่ากลับไปชุดนู้นดีกว่า safe safe ไป ที่วางไว้ตอนแรกไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอะไรเยอะละ จริงๆอันนั้นน่ะมันก็มันก็เซ็กซี่จริงอะแหละมันก็ดูน่าจะได้โชว์สรีระโชว์นมโชว์ซิกแพคผมว่ามันอาจจะดูโป๊ไปว่ะคือถ้าเกิดงานมันไม่ได้เป็นอย่างที่แบบที่ผมคิดอะนะมันก็อาจจะถ้าเจอห้องแอร์อย่างเงี้ยผมว่าเผลอๆมีหัวนมตั้งอะเผลอๆมีหัวนมตั้งอะ คงต้องสละชุดนั้นว่ะเพื่อนจริงไปชุดนี้ดีกว่าชุดนี้ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเพื่อนหนาว เก็บเอาเองแล้วกันเพื่อนกูจัดให้มึงมาเยอะละ กลับมามึงก็มาเก็บเอาเองแล้วกันนะ อันนี้ขาดรองเท้านี่ว่ะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเนี่ยแหละเพื่อน ในเมื่อเสื้อผ้ามึงมีแค่นี้ กูก็จัดให้มึงได้แค่นี้แหละ นานจังวะ ไหนบอกแป๊บเดียว
เฮ้ย
อ้าว
แมนโอ้โห
เสร็จธุระแล้วเหรอวะ
สุดยอด เออดิเสร็จแล้วนี่จัดให้เรียบร้อยแล้วเหรอ
เออเรียบร้อยแล้ว
กางเกงมาแล้วเว้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากหน่อยเออ
นานเชียว ใช้กูทุกเรื่องเลยกู คิดมึงสี่เท่าแล้วนะตังอ่ะ
สี่เท่าเลยเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ gift voucher นอนคอนโดฟรีหนึ่งวันเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเค เป็นไงชอบปะวะ
ชอบกูชอบมากเลยเฮ้ยสีขอบเตียงสีผ้าปูมันสวยว่ะ นี่ใครคิดวะ
กูหมายถึงเสื้อผ้าเนี่ยชอบไหมเนี่ยเดี๋ยวมึงต้องไปถ่ายรูปกับหมาเนี่ยน้องหมาเนี่ยกูเลือกลายจุดให้เพราะมันน่าจะแบบเหมาะกับแบบหมาดัมเมเชียนของมึงไงเป็นไง
ชอบอ่ะ อ๋อ เออกูถามมึงอย่างไหม
เออ
หมากูดัมเมเชียน
เออ
มึงแต่งกูเป็นหมาวัดเลยมึงดูดิเนี่ยมึงแต่งกูเป็นหมาวัดเลยมึงดูดิเนี่ยนี่มึงให้กูไปงานภูเขาทองเหรอ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ไงก็เป็นแบบสแลกตัดนิดนึงเออเพื่อ
อ๋อ นี่คือกางเกงลุง
เออ
ใส่วินเทจใช่ไหม
เออวินเทจนะมึงลองลองดูมึงลองดูหน้าจกหน้าจก
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเซ่
นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้
เอออันนี้คือแบบหน้าช่วยชุด
พอได้อ่ะ จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกูอยากให้มันแบบมีปลดดุมนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วแบบมีแบบอ
อ่า
c เซสซอรี่อะไรหน่อยแต่กูหาแต่กูหาไม่เจอไงแต่กูหาไม่เจอไงเสื้อผ้ามึงก็มีแต่เสื้อเชิ้ตเสื้อยืดก็ไม่มีจริงกูไม่อยากเอาตัวนี้หรอกแต่คือกูว่าอันเนี้ยน่าจะน่าจะ
อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่น คือ
work สุดแล้วไงจริงๆจริงๆจริงๆอยากให้
นี่คือถือว่าโชคดีมากเลยนะเว้ยเพราะว่าหน้ากูหล่อหน้ากูหล่อ
ตอนที่กูจัดชุดให้มึงอ่ะกูกดดันมากเพราะมึงแบบ จ้องกูตลอดเลย
เฮ้ยกูเองกูเองกูเองมันคือรูป
อ๋อมึงฮะ
มึงจะไปกดดันมันทำไมอ่ะ
กูแบบโหกูจัดแบบไม่มีกระจิตกระใจจัดเลยแบบตกใจตลอดเลยแม่งจ้องกูตลอดเลยชอบป่ะพอได้ป่ะวะพอได้ไหมพอได้ไหม
อ๋อ ได้อยู่จริงๆเดี๋ยวไปใส่อ c เซสซอรี่เพิ่มได้คือคือต้องเข้าใจไงอยู่คอนโดอ
เออ อ๋อ
c เซสซอรี่มันก็เลยไม่ครบอ่าอ่าดูว่าได้เอาดิชอบชอบ
อันนี้อันนี้กูเผื่อเข็มขัดไว้เผื่อเผื่อมันหลวมกูไม่รู้ไงว่ามึงว่ามึงมึงใช้เข็มขัดว่าปกติแต่ถ้าไม่งั้นก็ไปกับชุดนี้ก็ได้อาจจะเข้ารองเท้ากูไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ อ่าจริงๆเข็มขัดในปกติเราไม่ค่อยได้เอาใส่กางเกงหรอกเอาไว้ฟาดเอาไว้ฟาด
อ๋อไม่ค่อยได้ใส่ อ๋อเอาไปฟาดฟาดใครวะ
เวลาขึ้นมาบนห้องฟาด
กูก็ว่าภาพปูเตียงสีชมพูเนี่ยกูขึ้นมากูก็สงสัยอยู่แล้วเอ้ย
<laughs> อ่ะอันนี้อันนี้คือชุดออกอีเวนต์กูใช่ไหม
ใช่ใช่
เออกูว่ามันได้นะเว้ยเพราะว่ามันเป็นธีมแบบ golden milk หยิบหยิบมันใส่คุมดิหยิบมันใส่คุมดิอยากรู้อยากรู้ไงแต่คือวางบนเตียงอ่ะดีละ ดีละคือสวยละแต่พอ
แต่วางบนแต่วางบนมึงเนี่ยคือแบบสุดๆเลย
เฮ้ยมึงอะไรวะมึงจัดให้กูด้วยไหมเออ
เออพอได้วะพอได้วะ
ต้องพับแขนไหมต้องพับแขนไหมอะไรไงไหม
พับแขนหน่อยพับแขนก็ดีพับแขนก็ดี
เออ ดีเอ้ยทั้งหมดนี่กูต้องขอบตางมากเลยนะเว้ย
ขอบใจ
เออดีมากดิแกแมนแต่กูรีบว่ะ เออเออเออมางั้นเดี๋ยวกูรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน นะเฮ้ยขอบคุณมาก
โอเค เออ
มึงเสร็จธุระยังอ่ะ
เสร็จแล้วล่ะมั้งกูมึงกูเสร็จยังไง
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ เอามึงรออะไรกลับดิ
โอ้โหมึงไล่กูงี้มึงไล่กูงี้เลยเหรอวะ
กูจะได้เปลี่ยนชุดแล้วกูรีบไปเฮ้ยเฮ้ยกูโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูติดไว้ก่อนเรื่องเทรนฟิตเนสนะ
เออเออ
เฮ้ยแมนโชคดีเจอกันไหมเออเออขอบคุณเอ้ยรีบรีบ